ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักล้อยางนะฮะของยี่ห้อ TCM มาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น TCM รุ่น L13 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นสายใช้งานง่าย ดูแลง่ายนะฮะ TCM นะฮะเพราะว่าเจ้าพวกรถที่เป็นแบรนด์ของ TCM นะฮะเป็นยี่ห้อ TCM เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์เหมือนกับรถ6ล้อรถบรรทุกบ้านเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพวกการหาอะไหล่การหาช่างสวิตการดูแลรักษาการ maintenance เนี่ยจะทำได้ง่าย แล้วก็มีราคาค่อนข้างย่อมเยามากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ TCM นะฮะขวัญใจลานเกษตรนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะบุ้งกีของเจ้าตัว L13 คันนี้นะฮะก็จะมาพร้อมกับบุ้งกีขนาด 1.2 คิวนะครับลูกค้าครับนี่บุ้งกี 1.2 คิวนะตามไซส์ L13 เลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่นะฮะเนื้อบุ้งกีก็สวยนะเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยไม่ได้มีรอยทะลุรอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีของเขานะครับแกนเขินนี่ก็ไม่ต้องห่วงรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับคันนี้นะฮะนี่นะฮะเป็นสเปคหลังคานะครับแบบนี้เลยเน้นการใช้งานได้ง่าย ดูแลง่ายๆนะฮะไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องตู้แอร์นะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะฮะหน้างานบางท่านเนี่ยไม่ได้ใช้งานตักกันทั้งวันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีในการมีตู้แอร์เนี่ยบางทีคอมแอร์มันเสียบ่อยนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการที่สตาร์ทแล้วก็ใช้งานกันทั้งวันนะฮะพวกคอมแอร์นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทดับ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 อย่างนี้เนี่ยนะฮะพวกคอมแอร์เนี่ยมันมีโอกาสเสียมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะออกแบบมาสำหรับลูกค้าที่ต้องการเน้นการใช้งานดูแลง่ายๆใช้งานง่ายๆนะฮะแต่พวกนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนนะลูกค้าครับเพราะว่าลมมันก็ flow ไหล flow ปกตินะฮะก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับนี่เบอร์ยางก็จะเป็นเบอร์ยาง 16.9 24 นั่นเองนะครับตามสายรถตัก 1.2 คิวนะครับนี่ L13 นะฮะโอเคดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบนะฮะแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็น ISUZU 4BG1 นะครับลูกค้าครับโอ้โหงานง่ายนะฮะตัวนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีรถหกล้ออยู่แล้วนะบอกได้เลยว่าได้ยินรหัสเครื่องไปเนี่ยงานง่ายเลยนะฮะตัวนี้นะครับนี่เครื่อง 4BG นะฮะตัวนี้นะครับ ครับสภาพเครื่องนะฮะ สวยๆกริบๆนะฮะตัวนี้นะครับเอาลงอะไรนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะหาง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยาแน่นอนนะตัวนี้นะครับนี่ ISUZU 4BG นะครับสวยๆเลยเปิดดูฝั่งให้ดูนะครับนี่ฝั่งหัวฉีดนะครับ นะฮะสภาพของเขาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆเลยนะฮะจุดรั่วซึมไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีเลยแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับ ดูเกียร์กันนิดนึงในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ torque นั่นเองนะฮะอย่างที่ได้บอกไปใช้งานง่ายๆดูแลง่ายเกียร์เป็นเกียร์ torque นะฮะ manual เลยแล้วก็สภาพลูกเกียร์ของเขานะฮะบอกได้เลยว่าแห้งกริบนะตัวนี้นะครับนี่แห้งสวยดีหมดจดเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับนี่นะฮะสภาพหน้าตาด้านบนประมาณนี้นะฮะเอาโล่งๆโฟแบบนี้เลยนะครับ control ก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะนี่ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะครับอ่ะลอง test ให้ดูก่อนนะครับ นี่ ครับ นี่นะครับกดตัวลอยได้นิ่มๆนะครับนี่ไม่หนำซ้ำเดี๋ยวลองลากตัวให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับ นิ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับปั๊มเบิ้มแรงดีนะฮะแล้วก็แรงเกียร์ของเขาเนี่ยก็ยังดีมากๆนะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับนี่นะฮะ ยกแขนให้ดูนะครับ นี่นะฮะปั๊มเปิมนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะแรงเริงเนี่ยไวตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะตามไซเกียร์ torque เนาะเขาจะมีทั้งหมด4 3เกียร์แบบนี้นะขออภัยนะฮะมี3เกียร์นะสำหรับ L13 ตัวนี้นะนี่1 2 3แบบนี้นะครับอ่ะลองไล่ดูนะฮะ1นะครับ2 3นะครับนี่ถอยหลังครบนะฮะเบรกเหยียบอยู่ดีปกตินะครับเดินหน้านะฮะ1นะครับ2นะครับปื๊ด3นะครับนี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับถอยหลังลากเกียร์3ให้ดูด้วยนะครับนี่นะฮะเหยียบไปเลยนะครับ รอรอบไม่นานนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเกียร์นี้เรียกได้ว่าแรงดีมากๆเอาไปพร้อมลุยได้เลยนะครับนี่พวงมาลัยก็นิ่มดีปกตินะหมุนซ้ายหมุนขวาเลี้ยวไปซ้ายขวาเนี่ยสบายๆชิวๆเลยนะครับอ่ะอีกทีนึงนะฮะปื๊ดนี่นะฮะรอรอบไม่นานนะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพด้านบนแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว TCM L13 คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว TCM L13 คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอันก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับลูกค้าครับพวกเครื่องปั๊มเกียร์ของเขานะฮะก็อย่างเท่ๆให้ดูเลยนะฮะแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเป็นสายดูแลง่ายใช้งานง่ายนะถ้าเกิดท่านได้สนใจนะฮะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะและก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้ก็ไม่แพงนะอยู่แค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับและตัวนี้ไปลุยงานไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัว TCM L13 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ